จะออกมาไลฟ์สดหรือออกมาพูดเนี่ยใครที่ออกมาไลฟ์นะเราไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะหนึ่งสิ่งคือมันคือการเอาเข้าถ้าเราเองอ่ะเอาเข้าน้อยเวลาเราออกมาพูดเนี่ยเราจะไม่มีอะไรจะพูดไอการที่ครูฟังบ่อยๆเรียนรู้บ่อยๆเวลาเราออกมาพูดอ่ะไอความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดอ่ะมันจะผุดขึ้นมามันจะผุดขึ้นมาเหมือนที่ครูเหมือนทุกคนเห็นครูว่าทำไมพูดได้ต่อเนื่องพูดได้ยาวๆพูดได้แบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นความรู้ที่เกิดจากการสะสมในที่ผ่านมาทั้งหมดไม่รู้ว่าวันไหนบ้างแต่มันคือการที่เรามีมาไงมีมาใส่มาใส่มาจากนั้นมันตกตะกอนเป็นตัวเราอะเป็นตัวเราจนทำให้เราเป็นวันนี้การที่เราจะสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะคนที่ฉุดรั้งให้ตัวเราเป็นคนสำเร็จหรือไม่สำเร็จคือตัวเรานะไม่ใช่ใครไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พี่ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรทั้งสิ้นแต่มันคือตัวเรา ทุกคนฟังนะ เวลาที่เราออกมาฟังอะไรเนี่ยครูบอกมาแบ่งปันอะไรที่ทุกคนแบบทำแบบนั้นแบบนี้การที่ครูออกมา บอกว่าทุกคนคิดบวกสิทำสมาธิสิ คำพูดที่ครูบอกกับทุกคนน่ะมันอาจจะมีผลให้ทุกคนได้รู้จริงปะแต่คนที่เอาไปทำหรือคนที่ไปนั่งสมาธิหรือคนที่ไปเกิดการคิดจริงๆอ่ะคือตัวของเราเองจริงปะตัวของทุกคนเองที่จะเอาไปทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะมาสกัดกั้นความสำเร็จของเราแต่เราเองนี่แหละที่เป็นคนที่ทำให้เราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ประเด็นหลักเลยของการที่เราจะสำเร็จหรือไม่นะทุกคนมันคือความกลัวคนการที่เราจะทำอะไรแล้วให้มันได้จริงๆแบบสำเร็จจริงๆเนี่ยอย่างแรกเลยนะเราต้องมีเจตจำนงที่ชัดเจนว่าเราจะทำสิ่งนี้ หลายครั้งที่ครูเองอ่ะอยากจะทำสิ่งนี้แต่มันทำไม่ได้เพราะว่าเจตจำนงของเราไม่ชัดเจนหรือว่าเราเลยมีความตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำอ่ะไม่มากพอเพราะเวลามีอะไรที่มาฉุดรั้งให้เราจะไม่ทำอ่ะเราก็เลิกทำไปง่ายๆอย่างเช่นเหมือนเราตั้งใจที่จะออกกำลังกายอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเราตั้งใจจะออกกำลังกายถ้าเราไม่มีแบบ จุดเป้าหมายที่แบบหนักแน่นพอไม่ฉันจะออกให้ได้ฉันจะทำให้ได้สุดท้ายพอเราผ่านไป 2-3 วันอ่ะเราก็เลิกทำแล้ว แล้วเราก็เลิกทำแบบเนี้ยมาหลายรอบแล้วทุกคนเป็นไหมเป็นไหมคุยเป็นไหมเป็นมากๆเลยแล้วก็แบบเอ๊ะทำยังไงดีเขาเรียกว่ามันกึ่งๆแบบจะขี้เกียจหรือว่าจะไม่ขี้เกียจหรือว่าจะแบบอะไรแบบเนี้ยแต่ ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราจะทำอะไรและเราทำไม่ได้เนี่ยหนึ่งสิ่งเนี่ยมันคือความกลัวที่เข้ามาในชีวิตของเราถ้าเรามีความกลัวนะ ไอ้ความกลัวที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่มาสกัดกั้นให้เราไม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความกลัวที่เรามีเนี่ยมันคือประสาทสัมผัสหรือประสาทอัตโนมัติในสมองของเราที่มันเกิดขึ้นเอง เวลาเรากลัวอะไรเนี่ยไอ้ความกลัวเนี่ยมันจะส่งไปตามอวัยวะต่างๆให้เรารู้สึกและเราเป็นสิ่งนั้นความกลัวเนี่ยมันจะทำให้พลังชีวิตของเราอ่อนแอ ถ้าเรามีความกลัวนะ พลังชีวิตที่เราจะที่แทนที่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ความกลัวจะทำให้พลังในการลงมือทำอ่อนลงทำให้พลังเจตจำนงอ่ะไม่ทำงานไปเพราะทุกครั้งที่เราอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะทุกคนต้องมีสิ่งนี้นะก็คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเข้ามาบอกกับเราว่าเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ชีวิตเราเติบโตไปข้างหน้า หลายคนที่ คิดแบบเดิมทำแบบเดิมแล้วบอกว่าทำไมฉันยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง ทำก็ทำแล้วนะ ก็ทำแบบเดิมทำแบบที่เขาบอกแล้วนะเนี่ยก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทุกวันเลยแต่ทำไมยังไม่สำเร็จรู้ไหมว่าทำไมมันไม่สำเร็จเพราะว่าเราทำแบบเดิมไงเราทำแบบเดิมผลลัพธ์มันก็เลยแบบเป็นแบบเดิมชีวิตเลยมันก็เลยเป็นแบบเดิมแล้วเราก็บอกว่าทำไม่สำเร็จแต่จริงๆแล้วอะเราทำอะไรเหมือนเดิมทำแบบเดิมๆมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จไง ครูก็อยากจะบอกว่าวันนี้ประสบการณ์ที่ครูเป็นอะครูแค่ลงมือทำกล้าที่จะทำกล้าที่จะมีคนมองแล้วก็ไม่ใส่ใจแล้วอะว่าเขาจะคิดยังไงกับเราอะสุดท้ายไม่ได้มีใครเอาเงินมาให้เราจากการที่เราแคร์เขานะจริงปะ จริงไหมเราแคร์คนทุกคนบนโลกใบนี้ยกเว้นคนในครอบครัว ทำดีกับคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัว คนที่เขา เก่งหรือเรามองเห็นว่าเขาเก่งอ่ะจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่เลือกใช้เนาะเลือกใช้ความคิดในทิศทางที่ถูกเท่านั้นเอง เขาเป็นคนเลือกใช้ในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเขาเขาไม่คิดอะไรที่มันไร้สาระคิดอะไรที่มันเป็นจุดดับให้กับตัวเราเวลาที่เราจะลงมือทำอะไรก็ตามอ่ะในการเป็นวันนี้ทุกคนความคิดลบที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอ่ะมันเป็นจุดฉุดหลังเนาะให้เราแบบคิดแบบคิดลบๆไปก่อนหรือว่ามันเป็นแบบฉันทำไม่ได้หรือว่าฉันแบบไม่มีความสามารถในการทำสิ่งนี้ เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะเลิกคิดลบได้หรอกถ้าเป็นเอาโดยความจริงเลยนะเผ่าพันธุ์ของมนุษย์คือ มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่คิดลบโดยปกติอยู่แล้วเนี่ย เราฝึกได้ทุกคน หากเราเป็นคนที่คิดลบไปก่อน แต่เราฝึกได้นะเราฝึกให้เราเป็นคนที่คิดบวกได้ทุกๆวันคือการฝึกและการพัฒนาตัวเราเองเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครวันนี้บอกว่าเฮ้ยวันนี้ยังคิดลบอยู่เลยยังคิด บวกไม่ได้ทุกคนฟังนะแค่เรารู้ตัวว่าเราคิดลบเราก็แค่ไม่คิดลบต่อแค่นั้นเองแค่นั้นเองนะคะเพราะทุกวันนี้เราเจอคนที่บางทีอ่ะก็ไม่ได้โอเคกับเราทุกคนจริงป่ะครูเอง ยังมีสิ่งที่ยังทำไม่ได้ ยังมีสิ่งที่ยังทำไม่ได้อยู่เลยนะก็ยังมีการฝึกฝนตัวเองอยู่เลยนะ แต่วันนี้เราเองต้องใช้ชีวิตแบบมีความสุขอย่าเครียดอย่าเครียดกับสิ่งที่ทำจนมากเกินไปจนทำให้เรากลัวและไม่กล้าจะทำอะไร อยากให้ทุกคนนะคะ มีเจตจำนงที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้หนักแน่นให้มากพอ จนเราทำความสิ่งนี้ได้จริง ๆนะคะ เจตจำนงที่เราตั้งอาจจะเป็นอะไรก็ได้ง่าย ๆ คือวันนี้จะกินน้ำตาลน้อยลง หรือว่าวันนี้จะกินขนมแค่อย่างเดียวอะไรแบบนี้หรือว่าวันนี้หรือว่าที่เราเคยกินน้ำหวานบ่อยๆกินชานมกินอะไรเครื่องดื่มที่เป็นแบบนมชาไข่มุกอ่ะจากเคยกินทุกวันอย่างเนี้ย ฉันจะไม่กิน ฉันจะเลิกกินชานม21 วันอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมคือเจตจำนงเนี่ยขอให้มันง่ายแล้วมันทำได้จริงๆหรือว่าวันนี้เราจะนั่งสมาธิแค่3 นาทีต่อวันเราก็แค่ทำไม่ได้ คือเจตจำนง ให้ทำให้ได้จริงสักอย่างหนึ่งง่ายๆนะคะสักอย่างหนึ่งง่ายๆแค่นั้นเองจากนั้นนะคะ ให้เราอะค่ะ เลิกกลัว ใช่ไหมคะใช่ไหมคะครูพัฒน์คืออยู่ไต้หวันเนาะคือให้เราเลิกกลัวเพราะว่าความกลัวจะเป็นตัวที่ ทำให้พลังเจตจำนงเราอะอ่อนแอ เมื่อเรามีความกลัวความกลัวมันจะไปดับเจตจำนงของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นถ้าวันนี้เราคิดดีทำดีพูดดีกระทำสิ่งดีเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนะคะจะเกิดผลดีต่อตัวเราและทุกคนแน่นอนเพราะ